おいでよ。
あんたの好きにはさせませんよ。
なぜ人間の味方をする？もっと楽しめばいいじゃないか。アジンであること。
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง WUT246 นะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาแนะนำหนังน่าดูทั้ง 6 เรื่องว่าจะมีเรื่องไหนน่าดูกันบ้าง หากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าหากทุกท่านพร้อมแล้ว เราไปติดตามรับชมกันเลยครับ อันดับที่ 1 คิงแมน 2 รวมพลังโคตรพยัคฆ์เป็นการเล่าถึงภารกิจใหม่ของ คิงแมน ที่จะต้องหยุดยั้งองค์กรชั่วร้ายอย่าง The Golden Circle เมื่อสำนักงานใหญ่ทั่วโลกของเหล่าสายลับถูกทำลายลง เหล่าผู้ก่อการร้ายจึงได้เริ่มวางแผนก่อความวุ่นวายครั้งใหม่ทำให้เหล่าสายลับคิงแมนต้องร่วมมือกับองค์กรสายลับพันธมิตรจากสหรัฐอเมริกา เพื่อขัดขวางแผนการก่อการร้ายในครั้งนี้ให้สำเร็จจงได้
Let's get started.
Skipping rope? なんだこれ。
อันดับที่ 2 อาจินคนไม่รู้จักตาย เมื่อโชคชะตาของคุณหมอฝึกหัดอย่าง นากาอิเคอิได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง ในวันที่เขาเผชิญหน้ากับอุบัติเหตุอย่างร้ายแรง แต่เขากลับรอดจากความตายมาอย่างน่าประหลาดใจ พร้อมทั้งยังต้องเจอกับความจริงอันน่าตกใจว่า เขาได้เปลี่ยนแปลงเป็นอาจิน สายเลือดครึ่งมนุษย์ที่ไม่อาจจะตายได้ เพราะฉะนั้นเองจึงทำให้เขาต้องหลบซ่อนตัว ก่อนที่จะโดนจับตัวจากทางการ เพื่อนำไปทดลองกับการเปลี่ยนการเป็นอมตะของเขาเอง
あんたの好きにはさせませんよ。
なぜ人間の味方を。
行け！お前も人間ども恨めよ。
ゲームオーバーだ。
This ain't the greatest job in the world, I don't know what is.
What is that?
Fire's threatening homes and people's lives.
Fire gets past our line, it goes to our town.
Burn over seconds away. It's gonna feel like the end of the world. As long as you can breathe, you can survive.
อันดับที่ 3 Only the Brave คนกล้าไฟนรก เป็นหนังที่สร้างขึ้นจากเรื่องจริงของหน่วยผจญเพลิงอย่างกายในมอเทน นี่เป็นเรื่องราวของหน่วยฮีโร่ผู้ผจญเพลิงที่เต็มไปด้วยความหวัง ความมุ่งมั่น ความเสียสละ และความกล้าที่จะปกป้องครอบครัวของพวกเขา และประเทศชาติของพวกเขา ทำให้พวกเขากลายเป็นหน่วยผจญเพลิงชั้นแนวหน้าของชาติ และต้องเจอกับทุกความอันตราย
You for the past few months.
I'm sorry.
We're gonna take the fire head on and save our town.
Come on!
Y'all are heroes.
Get down!
An attack has decimated the British.
Stay with me. We'll get you out of here.
The American president
Now!
is unaccounted for.
อันดับที่ 4 ฝ่ายุทธการถล่มลอนดอน เป็นการเล่าถึงเรื่องราวของผู้นำจากหลายประเทศทั่วโลก ที่ได้เข้ามาร่วมงานพิธีศพของนายกรัฐมนตรีอังกฤษ ที่เสียชีวิตไปอย่างปริศนา โดยท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดและแน่นหนา ซึ่งมีผู้ก่อการร้ายหวังที่อยู่บุกโจมตีและสังหาร ผู้นำระดับโลก มีเพียง 3 คนเท่านั้นที่จะหยุดยั้งการโจมตีแบบนี้ได้ นั่นก็คือประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา หัวหน้าหน่วยสืบราชการลับ และเจ้าหน้าที่ MI6 จากอังกฤษ
To those who threaten our freedom, America will rise up.
Rooftop, 3 o'clock!
Brace right back. On the planet. I want you to steal it for me.
You think we're still gonna play your little game?
People will never forget.
Hey, do that myself.
อันดับที่ 5 อาชญากรรมปล้นโลก 2 เล่าถึงเรื่องราว1ปีย้อนหลัง หลังจากเกิดเหตุการณ์ในภาคที่แล้ว หลังจากที่พวกเขาเอาชนะเจ้าหน้าที่ FBI ได้สำเร็จ รวมไปถึงยังได้รับคำชื่นชม และคำสรรเสริญจากเหล่าผู้คนจำนวนมาก ถึงความเฉลียวฉลาดของพวกเขา กลับมาในภาคนี้ พวกเขาจะกลับมาร่วมภารกิจสุดยิ่งใหญ่กันอีกครั้ง แต่คราวนี้จะต้องเจอกับศัตรูตัวฉกาจรายใหม่ ที่ฝีมือยอดเยี่ยมและทัดเทียมไม่แพ้กับพวกเขา นี่จึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นในการปล้นครั้งยิ่งใหญ่ ที่ยิ่งใหญ่และอันตรายกว่าเดิมหลายเท่าเลยทีเดียว
Not long ago, we were tricked.
Let's go. Let's go.
So it's only fitting that we do the same thing to the person who did it to us.
Stop. Make it go up.
อันดับที่ 6 The Revenant เป็นภาพยนตร์ที่สร้างขึ้นจากแรงบันดาลใจ จากเหตุการณ์จริง เป็นเรื่องราวของการเดินทางของฮิวโก้การ์ดที่เดินทางสำรวจในดินแดนในป่าที่ยังไม่เคยมีใครสำรวจมาก่อน ร่วมกับลูกชายและทีมงานของพวกเขา ต่อมาการ์ดนั้นได้โดนหมีทำลาย จนกลายเป็นตัวถ่วงทำให้เพื่อนร่วมทางอย่างจอห์นริชเชอร์ได้ฆ่าลูกชายพร้อมกับฝังเขาทั้งเป็นทำให้การ์ดเกิดความแค้นจนกลายเป็นแรงผลักดันทำให้เขามีชีวิตตั้งอยู่ เพื่อตามล่าผู้ชายที่พรากสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขา
คลิปจบแล้ว ไปดูคลิปอื่นไป อ้อกำลังจะสับตะไคร้สั่นกระดิ่งและ pushing แชร์อยู่สินะ แล้วก็ช่วยอย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วย เป็นกำลังใจไง หรือใครจะพิมพ์เม้นแรกเม้นสองเม้นสามก็ได้ไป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 